สวัสดีค่ะ พี่น้อง อาวอา แม่ป้าพ่อลุง <laughs> มื้อนี้วุ้นก็อยู่บ้านนะคะ วันนี้หยุดหนึ่งวัน วุ้นบ่ได้ไปถ่ายคลิปกับตี๋เล็กนะคะ เพราะว่าแดดมันร้อน ก็เลยอยู่บ้าน พอดีมื้อนี้ตลาดนัดนะคะ ก็เลยพาลูกชายไปย่างตลาด นี่ละจ้า แนวได้กับข้าวถุงนะคะ ต้มพะโล้ถุงละ 30 บาทนะคะ แล้วก็มีแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ของวุ้นเองนะคะ อันนี้ก็ 30 บาท อันนี้บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นอันขนมอิหยัง แต่ว่าเคยไปซื้อกินเทื่อแรกมันอร่อย สามกล่อง 100 บาท มันเป็นเหมือนขนมไข่แต่มันมีไส้ แต่ว่ามันนุ่มมาก มันอร่อยกว่าท้องตลาดที่วุ้นเคยซื้อกินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเงาะ 3 โล 100 นะคะ ลูกเล็กแต่ว่าหวานฉ่ำมากจ้า อุ้ย เขาให้หน่วยเหนาเรามาด้วย <laughs> เขาให้หน่วยเหนาเรามาด้วย แล้วก็จะเป็นทุเรียนจ้า กินไปหมดแล้ว 2 เม็ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของโปรดเลย มื้อนี้ที่เด็ดในคลิปนะคะ
มะเงาะ
สิมาเบิ่งว่า สิพามารีวิวไอ้ข้าวเหนียวทุเรียน ซึ่งวุ้นบ่เคยกิน แล้วก็บ่เคยซื้อ แล้วก็น้องแน็กก็บ่เคยกิน ส่วนหลายเฮาสิไปกินทุเรียนแบบเป็นแพ็คนะคะ
เคยกินแต่ข้าวเหนียวมะม่วง
น้องแน็กบอกว่าเคยกินข้าวเหนียวมะม่วง แต่นี่เป็นครั้งแรกในตั้งแต่เกิดมาแม่นบ่ ตั้งแต่เกิดมา น้องแน็กเพิ่งเคยกินข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ เดี๋ยวสิมารีวิวนะคะ เดี๋ยวสิมารีวิวว่ารสชาติจะเป็นจั่งใด แล้วสิให้น้องแน็กบอก แต่ว่าวุ้นบ่กิน วุ้นกินบ่เป็น วุ้นว่ามันเละ เขาราดเลยบ่แน็ก
บ่ฮู้นะ ใช่ไหมเนี่ย เคยกินข้าวเหนียว
เฮ้ย บ่แม่น เขาให้ดูดคำกัดคำ
บ่แม่นแม่ ซอกกาว โอ้ย เสียเบิด
เอา เขาเฮ็ดจั่งใดแม่นึกว่าแต่เขาเอาซด คือจั่งซดน้ำซุป
โอ้ แม่บ่กินสมิลาเลย โอ้ย มือติด
เขาเฮ็ดจั่งใดซั่น
เขาบ่ได้ซั่น เขาเอาหลอดมาดูด
อ้าว คำแรก ครั้งแรกในชีวิต
แม่มันคือเละแท้
ก็แม่ถึงบอก
บ่เป็นตากินสมิลาเลยอะ
คำแรก เดี๋ยวให้พี่แน็กรีวิวนะคะ
กินสมิลาเลย
รสชาติยังไงบอก FC สิ บอกท่านผู้ชมสิ
มันเหมือนกินทุเรียนเละๆ อะ
แล้วข้าวเหนียวล่ะ
ข้าวเหนียวก็เหมือนกินน้ำกะทิผสมข้าวเหนียวอะ
เหมือนกินน้ำกะทิ แล้วข้าวเหนียวมันไม่มันเลยเหรอ
มันอยู่
แน็กอย่าทำอย่างนั้นลูก คนๆ เข้ากัน
ไม่หรอก กินอย่างนี้
บ่
แม่เสาะกลาง โอ้ย
อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวทุเรียนกล่องแรกในชีวิตของน้องแน็กนะคะ <laughs> ทุกคน พี่น้อง
แม่ของแม่มาไกล
มันเป็นไหนแน็ก เว้าออกจากความรู้สึกบ่
แม่ซิมบ่
แม่สิฮาก มันเละ เว้าออกจากความรู้สึก
ความรู้สึกตอนนี้
หรือว่ามันอาจจะบ่แซ่บ มันอาจจะแซ่บเป็นบางร้าน ทุเรียนมันขมบ่
ว่าร้านอื่นน่ะแซ่บกว่านี้ เขาเอาทุเรียนถูกมาเฮ็ดเกิน
แล้วมันขมบ่
บ่ขม
อันนี้ก็กล่องละ 40 บาทนะคะ
หมดเหรอ
กะซดน้ำกะทิกับข้าวอะ <laughs> เอานี่
ไม่อินเลยอะ นี่มันต้องจริง
<laughs>
โอ้ย อันนี้มันกินหรอก อันนี้กินเล่น โมแมน
ครั้งแรก ข้าวเหนียวทุเรียนกล่องแรกของพี่แน็ก รสชาติมันละมวมมากทุกคน
ปกติกินแต่ข้าวเหนียว
นี่แม่เอามาไว้ให้ แม่บ่ทันได้เซ็ต ปกติเพิ่นสิกินแต่ข้าวเหนียวมะม่วง ราดเบิดเลยแล้วก็คลุกๆเข้ากันแม่ลูก เหี่ยเบิ่ง โอ้ยเนาะ เหี่ยใส่พื้น
ไหน
นั่นเด้
จะไปข้าวเหนียวเงาะเด้อบัดนี้
<laughs> เดี๋ยวต่อไปสิมาเฮ็ดข้าวเหนียวยัดไส้
อุ้ยแม่ อันนี้เป็นตาแซ่บกว่า
<laughs> ข้าวเหนียวยัดไส้ โอ้ ไม่ใช่
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเงาะ
เอาในออกมา ข้าวเหนียวยัด เอาข้าวเหนียวยัด
เอาเม็ดบักเงาะออกมาเนาะ เป็นได
อันนี้แซ่บกว่า
เป็นได
ต้องอธิบายบ่ถูก อร่อยเกินไป
หน้าตา ข้าวเหนียวทุเรียน <laughs> บุญกินนำบ่เป็นดอก
เนี่ยกินบ่เป็น
แล้วแน็กคือกิน อยากลอง
ไม่อยากลอง
ไปย่างตลาด วุ้นถามว่าแน็กสิเอาหยัง แน็กอยากลองอันนี้ว่าซั่น เฮาก็นึกว่าลองหยังเนาะพี่น้อง อยากลองกินข้าวเหนียวทุเรียนว่าซั่น ก็เลยว่า เอ้า อยากลองก็ซื้อ ก็เลยมารีวิวนี่ล่ะ ครั้งแรกของเพิ่น
รอบ ฟีลเหมือนข้าวเหนียวมะม่วง
รอบ 14 ปี ก็แค่เปลี่ยนจากทุเรียน เปลี่ยนจากบักม่วงเป็นทุเรียนแม่นบ่
แม่น กินเลยเปลี่ยน
สรุปคลิปนี้ก็
รสชาติทุเรียนไม่ค่อยออกเท่าไหร่
มักไผมักมันคือว่าล่ะเนาะพี่น้อง แซ่บไผแซ่บมัน เพราะว่ามันเบิดฤดูกาลมาแล้ว ทุเรียนมันก็สิบ่ค่อยแซ่บสมมันฤดู
แต่มันแพง
เพราะว่าปกติตามฤดูมันจะแก่จัด อร่อย หอม หวานมัน แต่อันนี้อะมันจะออกแบบขม
ๆ ตอนเนี้ยอิ่ม อิ่มแฮง
ปาดเบิดแล้วพี่น้อง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พาลูกชายมารีวิวข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ ครั้งแรกของเพิ่น ส่วนวุ้นนี่บ่ต้อย กินได้แต่แบบนี้ แต่สิให้ไปกินคือแน็กวุ้นกินบ่ได้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงบ้านครอบครัวสายมันนะคะ ก็สิได้ยินเสียงจิ้งหรีดมาร้องก้องแก้งกรีดกรีดกรีด นี่ค่ะ บรรยากาศยามเย็น
แม่ว่าแม่ต้องซื้อตู้เย็นมาไว้แช่น้ำแข็งพ่อเหรอ
ฮะ
แม่ว่าแม่ต้องซื้อไอ้ตู้เย็นมาใส่น้ำแข็ง
โอเคค่ะพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า อยากให้วุ้นเฮ็ดคอนเทนต์หยังกับลูกชายเม้นมาเด้อค่ะพี่น้อง วุ้นสิจัดให้ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ